สวัสดีค่ะ ใหม่สุงค่ะสวัสดีค่ะมันได้เป็นวันกัดเก่ากัดเจ้าฟ้าแล้วก็ มกจุ้มน้องแป้งเขาก็เลยมาเฮ็ดพิธีตี กูเจ้าฟ้าในค่ะเนาะมาเร็วก็กำลังจัดตกแต่งของอยู่เดี๋ยวน้องแป้งพากับตัวบรรยากาศค่ะมา ไปนั่งรอเลยพวกเรา ก็อันนี้ที่ทางทีมงานได้จัดตกแต่งไว้เนาะ นี่เลยแต่ทีมมีชุด สักหน่อยตั้งได้เนี่ย เราเป็นนักสมีตั้งเลย ไม่ได้เป็น ถ้ามันจับยากใส่อันนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะใช่ไหม ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องของหนุ่ม สวัสดีค่ะ
ตัวเราอยู่ที่นี่แล้ว
เจ๊
สวยมากๆเลยตัวเราอยู่ในนี้
อุ้ยสวยเนอะ
วันนี้เรามากับทีมนางฟ้า
ใช่
โอเคเนาะเธอก็ต้องซื้อเยอะแหละ
โอ้ แพงมากเลย
โอ้อันนี้
แสนสี่200,000
เหรอ
นี่น้ำ
แล้วทีมเราสวยจังเลยเนาะ
สีเหลือง
สีแดง
สีเหลืองมีกินกัน
เนี่ยว่าอันนี้สีนี้เป็น
มีมันคิงด้วย
ท่าขี้เหล็ก
อยู่ใน
ใช่
วันนี้ท่าขี้เหล็กก็มาเยอะนะนี่
สวย
สวยจังเลย
อุ้ยน้อยสวยอ่ะ ไหนไปตั้งไหน ยี่ไป
อะไรเหรอเขาไม่เห็นเราไงเราก็อยากถ่ายบ้างอะเธอ
เลย
ให้เขามาถ่ายทางนี้ด้วยไง
ของเรา ให้มองไหมให้มองกล้องไหม
ให้มองกล้อง
พี่แป้ง
ขอดู
มาก่อนที่จะเริ่มพิธีนะคะอันนี้ก็จะมีกางร่มด้วย แล้วก็จะมีนักดนตรีแบบตีสดๆแบบนี้มาด้วยนะคะ นี่ช่วยจ้าช่วยจ้า อุ้ยร่มนี่สวยมากเลยเนาะ
พาไปลาเหรอ
ใหญ่มากเหรอ ไปดูเขาก่อน ใช่ จะตีตรงไหนอ๋อมีกี่อันนี่ เออ ทุกคน ตอนนี้ก็นั่งเมาส์มอยกันเล็กน้อย นะคะ มาแล้วเหรอ
ฟิวฟิว
อ๋อ
ตั้งใจไง
อ๋อ รอตุปีอยู่ <laughs> อุ้ยนกกระมิติดติดติด
โอ้คนเยอะมากเนาะ
โอเค
เอาเหรอเอาแคปมากันเนาะ
เมากันเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้ยสิพ่อ
โอ้ยจักกัน ไม่ได้ทางลีนานะ
งามเต งามเต
เดี๋ยวหายเนอร์จับกันไว้เนอร์นี่ฉันว่าเอาตรงที่ง่ายๆนี่แหละ
สีกัมเมนาวามโนกัมเมนาวา สันนิจาปมาเตนวาอาสันติจาปมาเตนวาปมาตามการวามกาลิมาเตสังโนพันเตภะคะวา อาจยังอาจยาโตติสวาปฏิกนันตุกมันตุอายาติสังวารยาติคารตายา อาทายาหิตายาสุขายาสามิจิกัมมังวันตนากัมมัง
อันนี้ก็ จัดตกแต่งให้สวยงามอีกรอบหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้ว
นานเนี่ย
เลย สวยมากเลยเนาะ
เออสวยสวยมากสวยมาก อันนี้กำลังส่งรูป
โอ้สมาเป็นทับผงวิดีโอไปเลย
ไม่เอา
เอ้า
ได้อยู่
เอาเนาะ แอบถ่ายพี่ๆทักขี้เหล็กนิดหน่อยน่ารักมากเลยเนาะผิวดี เขาได้บอกว่าทำไมสวยจังวะ วันนี้ดีใจมากนะคะก็ มีทีมพี่ๆเขามาร่วมเข้าพิธีที่เชียงตุงด้วยนะคะ
ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้
เลยหนุ่มๆ bye bye แม่หนุ่มๆ bye bye กล้องเกือบกดไม่ทันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮียง
เดี๋ยวก่อนแต่ทิมหายไปหมดแล้วค่ะ VIP เขาบอกว่าไม่เดินเท้าอ่ะให้ทำอะไรคะหรือว่าให้ต้องคาน <laughs> ตอนนี้ก็ ขบวนเราแอวกาด ไป ฮะ
ไปอ่ะ
เอาแล้วไปไหน
ไม่ใช่
เมื่อไปตั้งไหนเนาะไป ดีๆ แค่มา
กำลมนะ
วันนี้โอกาสดีมาก
ใช่
พิเศษได้นั่งกับเจ้าเด็ดเขาด้วยนี่ไงนี่ไง ก็เป็นเชื้อเจ้านะคะ
ครับ
เชื้อเจ้าส่วนเราก็
ลูกตายังไม่ค่อยคุย
ฉันนี่นั่ง ขออภัยนะคะเพราะว่ามันเป็นงานแล้วก็ซึ่งก็คือ ยังไงอ่ะมันไม่มีที่นั่งเราต้องแบ่งๆกันเงี้ย
นี้คนเยอะเป็นพิเศษ
ใช่
เจ้าดู นั่นล่ะ
ลุงเป็น FC หมดเลยเนี่ย เป็น FC ติดตามอยู่ อันนี้คณะดนตรีพื้นเมืองนครเชียงตุง มาแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราบริการให้
เออเนี่ย
อันน้องใส่ปันกันเลยค่ะ ฮัลโหล เหรอ ขยายปัน อ๋อ พี่เขาก็เอานะ
บริการให้เลย
บริการ
เพื่อจะได้มีกำลังใจตีแรงๆเลย
ไปมาทำบุญวันนี้อันนี้ไปเอามาคือ เขาบอกว่า ข้างล่างแล้วก็โยนไม่ ไปทางไปมาใช่ไหม เอาซอกขึ้นมา 2 4 2 4 6 7 2 4 6 7พอดีเลย
ฮะ
โอ้พอดีกัน 3 6 7พอดีเลย อันนี้เอากับมิกุโสจอม
อันนี้หาฟังยากนะครับ ถึงแม้ว่าจะ search YouTube ก็ไม่เหมือนแบบนี้เลย
อันนี้เสียงดนตรีสดๆ
ใช่ ระวังระวังระวัง
ดนตรีปืนเมืองเจียงตุงนครเจียงตุงมันพุ่งไม่ใช่นี่เอาไม่เป็นเลย
มันพุ่งนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เวลาจีบผู้ชาย
เวลาจีบผู้ชายเหรอเนี่ย นาทีดีเด่น
เลย
มา
ผมมาเป็นกลุ่มนี่มันจังต่อยเนาะจังไหนเนี่ย
เพราะว่าคนจีนก็
อ๋อขั้นปกนเจในหลายเกาะเจ็ดเกาะ อ๋อ เจ็ดเกาะใน
เอาเราขอหนึ่งอะไรเจ๊ดันเร็วๆนี่ เอามาแต่ยาเฮียน้ำส้มมัน เอาเราเพลงเพลงกันไหมเนาะ ดูน้ำส้มฉันสิ
กิน กำมาก็เจียวกำมาก็กินปออีปออี
เอาค่ะเจ๊ดันพอดีเลย นี่ เอาเลย
เรามาจอด
หนึ่งสอง
ไหมอะ
โอ้อร่อยมาก มาแล้ว ตอนนี้ก็ จะฟ้อนวันแล้วจะฟ้อนด้วยดอกกุหลาบสีแดง
ปิกตามปุ่นนะ
อะไรนะอะไรนะบอกว่าอะไรนะติดตามตั้งแต่ 2018 คลิปแรกฉันนี่ 2016 โอ้โลสุดยอดมากยินดีนำค่ะ โอ้ติดตามตั้งแต่
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนเนี่ย เอาวิ่งมาเอาจอมคามีโอกาสเจอกันทางหน้า ค่ะ ฮัลโหลจอมคากำกับเล่นเขาช่วยหวาน <laughs> อะค่ะ โอ้ติดตามมาตั้งแต่ 2018 รู้จักคลิปแรกฉัน 2016 ด้วย พิธีวันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีรูปภาพ เอาไว้ให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ ว่ากู่อันไหนคือเจ้าฟ้าอันไหนนะคะ เจ้าฟ้ามหาขนานอย่างเนี้ยค่ะ ก็จะมีรูปแบบนี้เลยนะคะ นี่ ไปแอวกาดกันก่อน แล้วกันแล้วถ้าไม่แอวกาดกันเนอะ ไม่แอวกาดกันเนอะ
นี่ไก่ตัวตั้งไตค่ำ อยากตัวตั้งไตค่ำเลย
ไปทีนี้ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องไปแอวกาดแล้วแต่ว่าแดด ร้อนมากอันนั้นน่าจะอยู่นู่นเลย อันนี้จะเป็นในช่วงเวลาที่ 11 โมงแล้วนะคะแดดกำลังจ้าพอดีเลย ของขายก็จะมี หลากหลายมากนะคะ วันนี้เจอ FC เยอะมาก แล้วก็ แบบติดตามมานานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายๆรูปแบบเยอะมากเลย FC นะคะ เราแอบกัน
โคตรฮ้อนเลย
แดดร้อนมากวันนี้เราไม่ได้เอาไมค์มา
ตะโกน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงป่าแดงอีก เฮ้ยกล้องเอามาไหมโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน อะไรหายไม่สำคัญแบบกล้องต้องอยู่ไว้ก่อน
กล้องโทรศัพท์สำคัญ
ใช่ แดดร้อนขนาดเลย เราเดินตรงที่มันโล่งๆหน่อยไหม เมื่อตอนเช้าอ่ะคนเยอะมากเลยแต่เป็นช่วงเวลาที่น้องแป้งเขาทำพิธีที่กู่เจ้าฟ้าอยู่นะคะ ของขายก็มันเหมือนของขายที่ บ๊ายบาย ว้าย โอ้ยดีใจเจ้าค่ะ ทุกคนดีใจนะคะในช่วงเวลาที่แบบเห็นน้องแป้งน้องแป้งก็ดีใจเมื่อได้เจอ FC หรือว่าคนที่ติดตามชมเราชื่นชอบในผลงานที่เราถ่ายทอดอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไปถ่ายรูปตรงที่ประตูป่าแดงกัน
ก็เป็นบรรยากาศ
ข้างหน้าเลย
ถ้าเรียนอ่อนก็มีนะ
ป่า
ทางเรียนคนหลงอ่ะมีนะ
<laughs> แดดร้อนขนาดเลยวันนี้รู้สึกว่ามัน ของขายเนี่ยมันจะเป็นในแนวที่ ธรรมชาติบ้างอย่างเช่นไข่มดส้มหรือว่าอะไรถั่วลิสงผึ้งเนี่ย นะคะ ว้าคนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะขนาดเลย
คนขายผักว่าหมูหันอย่างนี้
ไม่เห็นคนอันนี้แล้ว คนขายผักอยู่ตรงไหนไม่เห็นแล้วค่ะเห็นแต่คน
หนึ่งปีต้องเข้าหนึ่งครั้ง
ใช่ปีละ1 วันเท่านั้นนะคะปีนี้เพิ่มมาอีกวันหนึ่ง366 วันนะ2014เนี่ย บอกว่าน้องแป้งน้องแป้ง
คนนำ
โอ้โหวันนี้ตาลายละลายไปกับความสวยอ่ะ
จริงนะ
ความสวยสาวๆในกาดเนี่ย อันนึงซ้ำยังข้าวอ่ะ ว้าเราจะถึงตรงประตูไหมคะเนี่ย
ที่นี่เย็นวะ
มันมีร่มนี่บ้า <laughs> เนื้อ
เย็นหมด
ว้าวแดดร้อนขนาด เราไม่เห็นใครแล้วค่ะตอนนี้
หนูแน่นี่
ต้องระวังกระเป๋าให้ดีที่สุด
ติดกันเอานี่วะ
รถติดไม่ใช่ค่ะคนติด ดูมันเดินไม่ได้เลย
ก็ของปันตั้งข้ามกันเลยนะ
สินค้าอย่างอื่นบางทีก็จะมีขายเป็น ลดโปรโมชั่นด้วยอย่างเนี้ยค่ะ เนี่ยน้ำขิงมาอยู่ตรงนี้จะล่มแล้ว เฮ้ย ขิงไงขิงดอง อ๋อแต่ก่อนจะมีจุดถ่ายรูปตรงนี้แต่ว่าปีนี้อ๋อปีนี้ก็มีถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้แล้ว
บ๊ายบาย นี่ไงถ่ายรูปตรงนี้ได้
เราไม่ถ่ายแล้วเราร้อน
เราก็ร้อน นี่เลยจากประตูป่าแดงเนี่ยสู่ยันถึงวัดพระเจ้าหลวงเลยนะ อันนั้นเขาอยู่ตรงนู้นนะ ไปหากินอะไรเย็นๆไหม
ร้อนมากเลย
เราเรือนแค่หนึ่งรอบพอแล้วเนาะ
ครับ
วิแบตหมด